เอ้ย
อ่า
เฮ้ยอิ่มวะ
อิ่มไหม
เอออิ่มมากเลยพี่
นะพี่บอล
ครับพี่
ไหนๆก็พอดีผมมีเรื่องเล่าอ่ะ
ไงวะ เอาแล้ว
อืม
ยังไงครับ
ก็สักหน่อยแล้วกัน
เอาเอาโอเคมา
พอดีเห็น อี พี แรกพี่เล่าว่ามีประสบการณ์อะไรมาใช่ไหมพี่
อ๋อ
ผมก็มีเหมือนกัน
อืม
อ่า
งั้นตอนนี้ TB Takeoff จะขอตัดเข้ารายการ
เล่าหลอน
มั้ยว้า อ้าวนะครับทุกคน ทีบี Takeoff รอบนี้กลับมาอีกแล้วนะแต่รอบนี้พอดีว่าเราเพิ่งทานอาหารกันเสร็จนะ
ครับผม ครับ อ่า
แล้วขึ้นรถมาเนี่ยพี่เต้มีเรื่องเล่าอยากจะเล่าให้เราฟังพอดี
ครับ ครับผม ครับ
อ่าด้วยสถานการณ์ที่มัน บังเอิญและชุลมุนนะ
ครับ
เราขอถ่ายทำคลิปนี้กันบนรถเลยนะครับผม
ครับผม
อ่า
อ่า
เรื่องเล่าเรื่องนี้มีชื่อว่าอะไรครับขออีกทีครับ
ลองของพระใหม่ครับ
ลองของพระใหม่นะ
ครับผม
อ่าเดี๋ยวเราจะมาฟังพี่เต้
อ่า
เล่าให้ฟังกันครับมา
อันเนี้ยเรื่องเล่าเนี้ยพี่มันไม่ใช่เรื่องเล่าจากที่ไหนพี่
ครับพี่ ครับ
อันนี้มันเป็นเรื่องจากประสบการณ์จริงของผมเลย
อ่า
อ่า
ถ้าใครยังไม่รู้นะครับคือพี่เต้เนี่ย
ครับ
เป็นพระวัดป่านะครับ
อืมผมเคยไปบวชอยู่ที่วัดป่าแห่งหนึ่ง
อ่า ครับผม
ครับ คือพี่ก็น่าจะรู้เนาะการไปบวชการเป็นนาคอะไรเงี้ย
ครับ
อยู่ในวัดป่า
อืม
พี่ก็ต้องรู้สึกแบบอืมจะมีการโดนลองของไหมจะมีแบบอ่าเจ้าถิ่นผีเผลอมาหลอกเราหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ครับผม
ซึ่งในตอนที่เราเล่าอย่างเงี้ย
ครับ
มันก็สนุกปากอะพี่แต่เหตุการณ์จริงที่อยู่ตรงนั้นนะ
อืมอืมอืม อ
มันน่ากลัวมากพี่เพราะมันกลัวว่าเราจะโดนลองของไหมอะไรเงี้ย
ื ม ครับแต่เท่าที่ผมรู้นี่วัดป่าบรรยากาศน่ากลัวมากเลยเนี่ยเนาะ
ครับ ใช่มันจริงๆคือมันเป็นกุฏิผมอะอยู่กลางป่าแล้วทีเนี้ย
ครับ
ก็คือ ผมอะ ไปบวชวันแรก
ครับผม
เข้าพิธีเสร็จปุ๊บกลับมาเนี่ยพอถึงตอนกลางคืนแล้วผมก็จะคิดเรื่องพวกนี้พี่ว่าแบบ
อืม
เอ๊ะการบวชพระวันแรกเราจะโดนของไหม
อ่า เออ
จะมีการลองของหรือเปล่าอะไรเงี้ยพี่
ครับผมครับผม
ซึ่งจริงๆอะ ผมกลัวตั้งแต่การบวชนาควันแรกละ
ครับ
ในวัดป่าคือก่อนบวชพระผมต้องบวชนาคเจ็ดวัน
อืม อ๋อมันต้องบวชนาคเจ็ดวันก่อนอ๋อครับ
ใช่เราต้องเตรียมตัวตั้งแต่ตอนนั้นผมก็กลัวแล้วว่าจะโดนลองของอะไรไหมอะไรเงี้ยพี่แต่ก็ไม่มีอะไร
ครับพี่ ครับ
แต่คราวนี้พอบวชแล้วไง
อืมอืมอืม
เราเป็นผ้าเหลืองแล้วเนี่ยผมก็กลัวมาก
ครับ
คือในกุฏิอะพี่
อืม
จะมีแบบโต๊ะทำงานและสำหรับพระแบบรูปเดียวในห้องห้องหนึ่งอะ
ครับ
มีโต๊ะทำงานมีเตียง
อื
โต๊ะทำงานเนี่ยผมกลัวถึงขนาดแบบ
ม
ถ้าเราไปนอนปุ๊บตื่นมาจะเห็นใครนั่งบนโต๊ะเราหรือเปล่า
อ่าแบบเราก็คิดไปก่อนแล้วนะ
อ่าใช่ครับทีนี้พวก เครื่องต่างๆอะ บาตรชุดเชิ้ตกระเป๋าที่เราเอามาบวชเลยผมวางไว้ตรงนั้นหมดเลยเพราะผมแบบไม่อยากให้มีใครมานั่งด้วยความกลัวมากอะพี่
อืม ครับ อา ก็คือเอาไปวางกองไว้ตรงนั้น
อ่าใช่ว่าไม่อยากให้ใครมานั่งไงก็ทับทับทับที่ไว้เพราะมันมันน่ากลัวจริงพี่ในวัดป่า
อา ครับ อืม ครับ ๆ
อ่าผมก็วันคืนแรกผมก็นอนแบบหลับตาแต่จังหวะที่ผมหลับตาแบบ
อืม อันนี้คืนแรกเลยเหรอพี่
คืนแรกที่บวชพระพี่แบบหัวใจมันเต้นนอนได้ยินเสียงหัวใจตัวเองเพราะเราก็กลัวไง
โอ้โฮครับพี่ ครับ
การบวชวันแรกลืมตามันจะมีอะไรหรือเปล่าวะ
อืม ๆ ๆ ลม
แต่สัก
แบบข่มตาได้ไหมพี่ตอนแรก?
ข่มตาได้แต่มันไม่หลับพี่
อ๋อครับ
พี่คิดว่าหลับตาได้ยินแต่เสียงหัวใจตัวเองเพราะมันเงียบไม่ไม่มีเสียงอะไรเลยพี่ในป่า
อ๋อเออว่ะ
ตุบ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 อะไรเงี้ยแต่นานมากๆแบบสักพักหนึ่งอะสองสามชั่วโมงเออคงไม่มีอะไรแล้วมั้ง
อา ครับ ครับ
สักพักหนึ่งพี่มันมีเสียงตุบ
อันนี้คือเสียงอยู่ ๆ ก็ได้ยินขึ้นมาเหรอพี่?
ใช่สักพักก็แก๊ก
ไม่ เฮ้ย
เหมือนแบบมีคนเหยียบไม้ไม้อะพี่
เชี่ยแล้ว อ๋อ
ผมก็เอาละเฮียอะไรวะ
อัน อันนี้คือกุฏิเราเนี่ย คือมัน มัน มันอยู่สูงจากพื้นหรือว่ายังไงอะพี่หรือว่าอยู่
อ่าผมมีรูปอินเสิร์ตให้ดูแต่ถ้าที่ผมจำได้เป็นกุฏิที่ก็ก็เลยพื้นแต่ว่าก็คือแบบไม่ได้สูงมากพี่
ครับ ก็คือใต้พื้นนี่สามารถลอดเข้าไปได้เหรอครับ?
ไม่แน่ใจเดี๋ยวจะต้องอินเสิร์ตรูปให้ดูครับ
อาได้ ๆ ครับอันนี้แค่อยากรู้นะ ถามเฉย
อ่าใช่
ๆ โอเคครับ เล่าต่อเลยพี่
แต่ว่ามันก็จะได้ยินเสียงแก๊ก
ครับ
อะไรเงี้ยเหมือนมีใครมาเหยียบปุ๊บ
อืม อา
ผมผมคิดเออแถวนั้นมันก็แหมไก่ป่าไก่เป๋อเยอะเนาะมันก็คงมีแหละ
อา อาจจะเป็นสัตว์ อะไรงี้นะอา
อ่าพี่ก็มาทำผมก็ผมเป็นคนชอบทำใจดีสู้เสือไงไม่มีอะไรหรอก
ครับ เออ
แม่งมาแก๊กแก๊กแก๊กเฮ้ย
ครับ
มันก็คงไก่ป่าเดินแล้วมั้ง
อื
อะไรเงี้ยพี่แล้วสักพักหนึ่งครับก็คือแบบมันวิ่งรอบกุฏิผมเลยพี่
ม คือมันไม่ธรรมดาแล้วอะนะ
ใช่ครับเสียงคือนอนหลับเงี้ยเสียงมันวนอยู่แก๊กแก๊กผม
เพราะว่าปกติถ้าเป็นไก่มันก็จะเขี่ยอยู่กับที่อะไรแบบนี้ใช่ไหม?
ใช่พี่อันนี้แบบ ผมก็คิดว่าแบบอืมผมว่าผมว่าผมโดนแล้วแหละ
เอาแล้วไง ครับ
จะสวดมนต์ตอนนั้นก็ไม่ค่อยคล่องไม่ค่อยเลยผมข่มตาหลับแบบใจหลับแต่มันกายผมไม่หลับเลยพี่
อือ ๆๆ
ครับผมแต่ก็คิดว่าเออไม่มีอะไรหรอกมั้ง
อือ ๆ ๆ
สักพักเดียวพี่เอ๊ะเจ้าของเสียงนั้นนะไอเว้ย
เชี่ย ขนลุกเลย เฮ้ย ไอ้
จริงๆอันนี้เรื่องจริงให้ตายเลย
โอ้โฮแม่งโ
จังหวะนั้นพี่รู้สึกไอ้ที่ผมว่าแบบ
ไม่ ๆ ๆ คือถ้า ถ้าจังหวะนั้นเป็นผมนะ
ครับ
ต ตอนแรกเราก็ เราก็นอน เราก็คิดว่าอาจจะเป็นพวกสิงสาราสัตว์
อ่า
แล้วเป็นเสียงไออย่างงั้นนะ
ใช่พี่
คือใจไม่อยู่แล้วนะ
ใช่ครับ
มันเริ่มอะ คือ คือ คือมันสู้กับจิตใจด้วยถูกไหมการบวชอย่างเงี้ยนะ
อืมใช่พี่ครับ
ใช่ไหม เออ จิตต้องแข็งเนาะ
ใช่คือ
อืม
ใจนอนเนี่ยแต่กายผมแบบมันอยากจะร้องไห้มากแบบ
ครับพี่
ผมกลัวเตลิดมากๆเพราะว่าวัดป่ามันแบบจิตใจมันต้องเข้มแข็งนะพี่
เออ อืม
คือถ้าจังหวะนั้นผมเฮ้ยไม่ไหวแล้วเว้ยวิ่งหนีออกไปคือมันไม่มีมันมืดหมดเลยพี่ก็อันตรายมากใช่ไหม
ครับ อืม อันนี้คือบอกทุกคนก่อนนะครับ
ครับ
คือพี่บอลยังไม่เคยบวชนะ เลยเลยยังไม่ได้ลึกซึ้งมากว่าการไปบวชเนี่ยมันน่ากลัวขนาดไหน
อืม ครับ
แต่แต่ แต่เท่าที่รู้เนี่ย
อ่า
พี่เต้เนี่ยแกบวชวัดป่าเนี่ยน่ากลัวแน่ๆ
ครับ
เพราะว่ารูปเนี่ยน่ากลัวมากเลยใช่ไหมพี่
ใช่
ครับ
คือ ผมโชคดีอันนี้เล่าเสริมหน่อยแล้วกัน
ครับพี่
ตอนไปบวชที่วัดป่าก็คือมันก็จะเป็นป่าเนาะก็ไม่มีอะไรอ่ะเขาก็จะแบบเอาไว้เผื่อรับรองพระรูปใหม่พี่คิดซะว่าวัดในป่านะพี่
ครับ อื ม ครับ
แล้วมีหลังคาเพิงเป็นเพิงอ่ะ
อืม ๆ ๆ ๆ
สำหรับพระรูปเดียว
อ๋อ ๆ เพิง
ฮะแล้วแล้วก็
กุฏิหนึ่งพระองค์เดียวเลยเหรอพี่โอ้โฮ
อ่าไม่ใช่กุฏิด้วยพี่เป็นเพิงแบบเพิงไม้ต่อเลยอ่ะ
ครับ อ๋อ เป็นเพิง โอ้
แล้วก็เป็นแบบทำแท่นขึ้นมาเป็นที่นอน
ครับ
แท่นเป็นปูนสี่เหลี่ยมผืนผ้า
อืม โอ้โฮ
แม่งแบบโลงศพชัดๆอะพี่
เสียวว่ะ
แล้วก็มีสแลนดำๆปิดกันยุงอะไรเงี้ย
ครับ
ซึ่งผมไปวันแรกอ่ะพาท่านบอกให้ผมนอนตรงนี้
อื้อฮือ
แต่ผมบอกตรงๆให้ตายกูก็ไม่นอน <laughs> มันน่ากลัวมากพี่มันอย่างกับโลงศพอะแล้วโอ้โหแบบ
<chuckles> เออๆ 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 ๆ
มันแบบบีบคั้นหัวใจผมมากผมเลยไปนอนที่กุฏินั้นไง
ครับอืม
แล้วก็ดันมาเกิดเรื่องมีเสียงคนเดินรอบมีเสียงไอแคกขึ้นมาเงี้ยคืนนั้นผมก็เลยแบบ
ๆ ๆ เออๆ ๆ ไม่ แล้วมันกลางป่า
ใช่พี่มันน่ามันไม่มีอะไรใช่มันไม่มีคือก่อนหน้านั้นผมก็อยู่มาสิบกว่าวันแล้วไงมันไม่มีเหตุการณ์นี้มาก่อนเลย
มันมันจะเสียงใครเออ ครับ อืม ครับพี่
ครับแล้วผมก็ข่มตานอนแบบจะร้องไห้เลยแต่มันก็ไม่มีอะไรนะผ่านมาแล้วตื่นเช้ามา
ครับ ครับ
ดีใจมากรอดมาได้พี่
อา
ไป
แสดงว่าผมตาไม่หลับยันเช้าเลยนะ
ครับ อืมก็เกือบก็คือมาหลับตอนใกล้เช้าแล้ว
โอ้โฮ
อะไรเงี้ยเพราะผมกลัวมากไง
เออๆๆ ครับพี่
ตื่นมาจะไปทำบุญเอ่อทำวัดเช้าครับ
ครับพี่
เปิดประตูเอ๊ะออกมาเจอเต็มเต็มพี่
อ้าว
เออ
ใครวะผี
หมา
อ้าว <chuckles> ยังไงวะ
หมามานอนอยู่
<chuckles> เออ ยังไงวะ
เออผมก็แบบไอ้เหี้ยไม่เคยเจอมาก่อนสิบยี่สิบวันเอ้าอะไรมึงมาไงเนี่ยมาเจอผมก็กระดิกหางเว้ย
อา เออๆๆ อือ ๆ ๆ
เออเขาเอ๊ะแล้วมึงอะไรอ่ะสักพักมันไอเว้ยแล้วก็กระดิกเสียงเมื่อคืนแป้
เออ อ๋อ เดี๋ยว นี่ นี่คือหมา อ้าว
ไอ้เหี้ย
คือ คือเสียงไอเหมือนคนเลยเหรอพี่ หรือว่าไง
ใช่
โอ้
มันไอหรืออะไรสักอย่างกันแล้วเออมันมันไอออกมา
เออ ๆเอาแต่แต่ แต่ผมก็เคยได้ยินนะหมาที่มันไอคล้าย
ครับ
ๆ คนเวลามันอะไรติดคอ <humming> อะไรงี้ไหม
เออ ครับ เออครับผม
เออ ๆ ๆ
เออ
แล้ว แล้วไงต่อพี่
ก็แบบจังหวะแล้วผมก็ไปลูบๆมาไงว่าพระเดินมาพระเก่าๆที่เขามาอยู่
ครับ
อ๋อชื่อน้องมะลิอ้าวไอ้มะลิโอ้โหไม่เจอนานตั้งสิบกว่าวันนะอย่างเงี้ยผมไอ้เหี้ยเอ้ย
อ๋อ เออ <chuckles> เอาสรุปคือ
มึงไม่บอกกูว่ามันมีหมา
<laughs> โอ้โฮ หักมุมเหี้ยๆเออ
ผมว่าแต่มันน่ากลัวมากเลยพี่
ๆ ไม่ คือถ้าไม่ได้อยู่สถานการณ์นั้นคุณไม่รู้นะ
ใช่ครับจริงๆอ่า
คือมันบีบคั้นจิตใจ เพราะว่าเราอยู่คนเดียวในที่เงียบ ๆ นะ
ใช่พี่เดิน
ไม่ ๆ อย่างน้อย ๆ ถ้ามันเห่าสัก
ครับ
บ๊อก
อ่าให้มันรู้ซะหน่อย
พ่ง อาเราจะได้ หรือไม่แบบ เออ มึงก็เข้ามานอนกับกูก็ได้ ใช่ไหม
ใช่พี่อันนี้มันไม่มันเสือกเดินไงและและใบไม้ตรงนั้นมันคือเป็นใบไม้สักพี่มันใบใหญ่
เออ เออ อ๋อ ครับ มันก็จะเป็นแบบพวกใบไม้แห้ง
เดินที่มันตุบทุบทุบซาบเออมันดังอ่ะใช่พี่
แล้วมันก็อันนี้ใช่ไหม โอ
แล้วประเด็นคือมั้นดันมีเสียงไอไงว่าโอ้โหเฮ้ยแบบเอาแล้วกูโดนแล้ว
เออ หรือหรือ หรือเป็นไปได้ไหมเพราะว่ามันเห็นว่ามีคนมันเลยมา
ใช่น่าจะใช่เพราะกุฏินั้นก็คือ
เออ ปกติไม่มีใช่ไหม นอกจากพระใหม่ใช่ไหม?
อ่าพระพระประจำท่านไปจำวัดที่อื่น
อ๋อครับ
มันว่างอยู่ผมก็เลยขอขอนอนตรงนี้อะไรเงี้ยครับ
โอ้ ไอ้มะลินะ
อืมไอ้ไอ้มะลิ
<chuckles> โอ้ยทุกคนหักมุมมาก
ครับ แต่อันนี้
หักมุมมากไอ้เหี้ย
อันนี้อันนี้คือเรื่องจริงครับ ผมไม่ได้มาแต่งให้มันฮา
เออเออเออ
นี่คือเรื่องจริง
เออเออไม่ไม่นี่
ครับ
ผมเนี่ยผมเนี่ยคิดไปอย่างอื่นแล้วนะ
อ่า
นี่ไม่คิดว่าจะมาชมอย่างนี้นะ
<laughs> ไม่ใช่แค่พี่ครับตอนผมอยู่ตอนนั้นน่ะ
ครับ เออเออเออ
ผมจะขาดใจตายนะจริงๆมันน่ากลัวนะ
เออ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 เป็นไม่ใช่แค่พี่นะผมว่าใครอยู่ในสถานการณ์นั้นก็ต้องคิดมากอ่ะ
ใช่ ครับผม
แค่อยากจะให้ผ่านคืนนั้นไปไวๆอ่ะ
อ่า
เออสรุปก็คือเป็นอามาริ
ครับ
ที่เป็นต้นเรื่อง
ครับ ใช่พี่เป็นหมา
แล้วแล้ว แล้วหลังจากคืนนั้นอะพี่มีอะไรอีกไหม
ก็ ก็พอรู้เป็นมะลิก็ เออ ไม่มีอะไรทำกูได้แล้ว
<laughs>
<laughs> แต่จริงๆมันก็มีพี่แต่ว่าไว้
เออเออเออ
อี พี ต่อไปแล้วกัน
อ่า
อ่า ครับ
ไว้ อี พี หน้าเรามาลองดูนะครับว่าเหตุการณ์ต่อจากไอตัวมะลิเนี่ย
อ่า
มันจะมีอะไรเกิดขึ้นนะฮะ
ผมเกริ่นให้ฟังนิดนึงก็ได้ก็คือมันก็ไม่ใช่ว่าแบบมันจะเจออะไรน่ากลัวขนาดนั้นนะนะ
ครับพี่ ครับ
แต่มันก็เป็นเรื่องที่แบบ เออ มัน มันเป็นจริงเหรอวะ อะไรเงี้ย
อ่าอ่าคือทุกวันนี้เรายังไม่เข้าใจว่าเอ๊ะที่เราเจอมันใช่หรือไม่ใช่ใช่ไหมพี่
อ่าเป็นเรื่องที่อธิบายไม่ได้ที่ทุกคนอาจจะบอกว่าเพ้อเจ้อแต่ผมอยากให้ลองฟังเรื่องที่ผมจะพูดอะ
อ่า ครับผม
มันไม่คิดว่ามันจะเพ้อเจ้อได้พี่แล้วเป็นเรื่องจริงด้วยครับ
อืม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  ครับเดี๋ยวเราจะมาลองฟังเรื่องนี้กันรอบหน้านะครับ
อ่า ครับผม ครับผม
ส่วนรอบนี้ไม่คิดว่าจะหักมุมขนาดนี้นะ
อ่า
<laughs> โหไอมะลินะฮะ
<laughs> ครับผม
โอ้แต่แต่แต่ก็เข้าใจนะครับเพราะว่าเราไม่รู้ว่ามันมีอยู่ตรงนั้นนะ
ใช่ครับ
เราจะรู้ได้ยังไงนะแล้วก็มันก็ไม่ได้เห่าแบบหมาด้วย
อืม ก็คือพระที่ท่านเป็นรองเจ้าอาวาสท่านเคยมาพูดกับผมว่า
ครับ
วัดป่าเนี่ย
อืม
คนที่เป็นทหารเกณฑ์นะ
ครับพี่
แบบฝึกการรบการอะไรเหนื่อยๆทางร่างกายมา
อ่าอ่า ครับ
บางทีก็มาอยู่ไม่ได้นะเพราะว่ามันแบบ
หืมเอาเหรอพี่
มันเขาเรียกว่าอะไร
อ๋อวัดจิตใจใช่ไหม
ใช่มันจิตใจคุณต้องเข้มแข็งมากครับพี่
โหแสดงว่าคืนนั้นเนี่ยพี่เต้ต้องวัดใจแบบ
เกือบตายพี่เกือบเตลิดบอกตรง
สุดๆเลย คือคือมีมีมีความคิดที่ที่จะวิ่งออกไปจาก
ๆมีทุกห้านาทีพี่แต่ว่าก็คือด้วยความเป็นวัดป่าครับตอนกลางคืนเขาจะปิดไฟหมดมันมืด
อะไรเหรอ อืมเราออกไปก็ไม่ได้นะ
จะวิ่งหนึ่งพี่ต้องมีไฟฉาย
อ๋อ
สองคือจังหวัดที่ผมไปอยู่อะตอนกลางคืนอุณหภูมิจะเหลือตัวเลขหลักเดียวพี่มันหนาวมากพี่
โหน่ากลัวมากนะ บรรยากาศก็หลอนมืดหนาวโอ้โห
ใช่มันน่ากลัวมาก มีหมอก แล้วก็
ครบทุกองค์เลย
เวลาพี่ไปทำวัดเช้าอ่ะมันไกลไกลจากจุดวัดทำวัดประมาณสี่ห้ากิโลพี่เดิน
ครับ โอ้โห
คนเดียวอ่ะไม่มีอะไรเลยพี่
ก็คือเราต้องเดินคนเดียวเลยเหรอพี่โอ้โห
ใช่แล้วทุกครั้งที่ผมเดินพี่คิดว่ามีไฟฉาย
สุดยอดว่ะ ครับ
เสียงใบไม้ก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กเสียงหนาวจากตัวพี่
อืมอืม โอ้โห
ผมเคยนะเกือบทุกวันที่เป็นนะแบบ
ครับพี่
สักพักมันจะเริ่มเตลิดเลยพี่ถ้าพี่วิ่งเมื่อไหร่อ่ะพี่จะหยุดวิ่งไม่ได้ว่ามันน่ากลัวมากเลย
อืม โอ้ เออเพราะว่ามันพอมันเงียบมากทุกอย่างมัน
ใช่ได้ยินเสียงหายใจตัวเองอะพี่
เออทุกอย่างมันเหมือนดลใจให้มันมีมันมีแต่เรื่องทำให้เรากังวลนะนะ
ใช่ ใช่ครับเห็นรัศมีไฟภายในแค่หนึ่งเมตรหน้าตัวเองนอกนั้นมันมืดหมดเลย
โอ้โห
น่ากลัวมาก
เดี๋ยวนะ
ครับ
ผมถามอีกเรื่องนึงตอนที่พี่เต้นอนอยู่ในห้องอ่ะ
ครับผม ครับ
คือ คือ คือมันมืดมากด้วยไหมพี่ตอนนอนอยู่ในห้อง อะไรอย่างเงี้ย
อ่ากุฏิมันเป็นเหมือนบ้านปกติเลย
ครับ
ก็ก็โอเคพี่แต่พอปิดไฟปุ๊บมันเหมือนพี่หลับตา
อืม อ๋อ
ปุ๊บ มืดตึ๊ดเลยพี่เพราะมันไม่มีอะไรจริงๆครับ
โอ้โฮน่ากลัวมากครับน่ากลัวมาก น่ากลัวมาก เพราะบรรยากาศมันเงียบเกินไปอะ
อ่า
พอมันเงียบเกินไปมีเสียงอะไรนิดหนึ่งเราก็คิดไปไกลแล้วอะ
ครับผม
แล้วถ้าเป็นผมนี่คือผมวิ่งแต่ ห้า นาทีแรกแล้วแหละ
มันน่ากลัวจริงพี่แล้วก็เรื่องในกุฏิเนี้ยเดี๋ยว
เออ
อี พี หน้าจะมีแบบไม่ตลกเลยคราวนี้คราวนี้ไม่ตลกแต่ก็ไม่เจอจังๆนะ
อ๋อ ครับ
แต่ก็เออ
อื
ก็เออ
ม
น่าคิดอ่ะเออครับผม
โอ้โฮ เป็นประสบการณ์ที่เหมือน เหมือน เหมือนจะน่ากลัวแต่ก็ดันกลายเป็นเรื่องที่หักมุมไปเสียนะครับ
ครับ พอพอหักมุมปุ๊บหลังจากนั้น <laughs> คือผมก็เล่นกับมันตลอดเลยว่า
เออ ครับพี่ เออ เหมือนมีเพื่อนนะ
ผมกลัวไง อ่ากลายเป็นมีเพื่อนไปพี่เออ
อา เหมือนเหมือน เหมือน เหมือนมันมาอยู่ด้วยอะเออ
ใช่ครับ
เหมือนมัน มันรู้ว่า เออ คนนี้มา
อ่า
มาบุญน่ะ
อ่าครับผม
มาอยู่ด้วยเออได้บุญ อะไรงี้มั้งนะ
ใช่
เออ มันก็เป็นเรื่องที่ เออ ดี ดีเหมือนกันนะ แบบ
ใช่
มันเป็นประสบการณ์ที่ เขาเรียกว่าอะไรอะ
มันจะขำก็ขำอ่ะจะกลัวก็กลัวนะมันกลัวมากเลยนะ
เออ มัน <tsk> สู้กับจิตใจตัวเองอะนะ
ใช่พี่
อันนี้ผมว่า ผมเข้าใจคนที่บวชพระนะครับ
ครับ
มันต้องสู้กับหลาย ๆ อย่างนะครับ ไหนจะ
ใช่ครับ
เขา เขาส่วนใหญ่เขาบอกว่า ชนะอะไรไม่เท่าชนะใจตัวเองเนาะ
อืมใช่พี่
อาใจเรานี่แหละที่ไปก่อนทุกอย่างแล้ว
ใช่ครับ
นะ
คือพระท่านบอกว่า
อืม
แค่จินตนาการ
อือๆๆๆ
โยมก็อย่าไปคิดสิ
อา แต่ก็จริงแต่
มันไม่มีอะไรอะไรเงี้ย
แต่ถามว่าทำอย่างงั้นมันไม่ง่ายไงครับ
อืมผมก็ทำแล้วไงพี่ก็จินตนาการไงไก่เกยไง
อือ เออ เออๆๆ เออ ๆ ๆ
มันเสือกไอไง
<laughs> ประเด็นคือมันไอดันเหมือนคนไอเนี่ย
เออใช่มันไอไง
เอ
อ่าจินตนาการของผมพังทลายครับ
อ โอ้ ไอ้มะลิ <chuckles> ไอ้มะลิ
กูโดนแล้วเหี้ย นอนแบบ
ทุกวันนี้ยังอยู่หรือเปล่าวะเนี่ย ไอ้มะลิ
ไม่กล้าลืมตาลืมกูแบบเห็นภาพคือต้องมาค่อมผมแบบแน่นอนอ่ะ
โอ้ โฮ อุ๊ย
อืม
แต่น่ากลัวจริงครับ เข้าใจบรรยากาศเลย
ใช่ครับ
เออ ๆ เข้าใจเลย เข้าใจเลยเข้าใจเลย
ครับ
เรื่องทั้งหมดก็จะประมาณนี้ใช่ไหมพี่อา
ใช่ครับก็เป็นยังไงกันบ้างฮะก็นะ
อา ก็ฟังไว้เป็น
<laughs>
เขาเรียกว่าประสบการณ์ แล้วก็เป็นความบันเทิงนะครับทุกคน
ครับ ครับผม
อ่า อ่า เรื่องที่เรามาเล่าเนี่ย อาจจะมีทั้งเรื่องที่เป็นเรื่องเล่าคนอื่นมาเรื่องประสบการณ์ส่วนตัว
ครับ อ่า
แล้วก็เป็นเรื่องที่หาเหตุผลไม่ได้นะ
ครับผม
หรือไม่ก็หักมุมแบบนี้แหละ
อ่า
อ่า ก็เล่าสู่กันฟังนะครับอ่าก็ฟังกันสนุกสนานนะ
ครับผม ครับ
อ่า มีอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาได้ว่า เออ เคยเจอเหตุการณ์อะไรแบบนี้ไหม
อ่า
หรือว่าเจออะไรหักมุมแบบนี้กันบ้างไหม คนที่ไปบวชกันอะนะ
<laughs> ครับ อืมครับผม
อ่าสามารถมาคอมเมนต์คุยกันได้นะครับผมอ่า
ครับ
ทีนี้ก็รอบหน้าเดี๋ยวพี่เต้จะมาเล่า อี พี ต่อไปเนาะ
อืมอยากถ้าอยากเอาเรื่องฮาผมก็มี
อ่า อ่า
อ่ารับรอง <laughs> ฮามากแน่นอน
ประเด็น <laughs> ประเด็นคือเดี๋ยวเราจะมาวัดกันดูว่าเรื่องของพี่เต้
<laughs> ครับ อ่า
ที่ฮาของพี่เต้ กับเรื่องของพี่บอลที่ฮาแบบพี่บอล
อ่า อ่าเอามีเหมือนกันเหรอพี่เอ้ย
มีเหมือนกันนะ เดี๋ยวเราจะไว้ชนกันนะ เรื่องฮาชนกันนะ
<laughs> ครับผม
อะไรอย่างนี้นะ
ผมมั่นใจบอกเลยผมมั่นใจ
ในอี พี ถัดไป
แต่ก็ไม่ได้ฮาอย่างเดียวนะ
อ่าอ่า
คือฮาแบบ ก็น่ากลัวนะอ่า
อ่าด้วยส่วนด้วยส่วนใหญ่เรื่องน่ากลัวบางทีมันเป็นเรื่องที่เราคิดไปเองแต่พอมัน่จบหักมุมเท่านั้นแหละนะ
เป็น ครับ ใช อ่าใช่ครับ
พลิกเลยคดีนะ
ครับผม
อ่าเดี๋ยวไว้เรามาลองติดตามชมกันต่อไปนะครับ
ครับ
ยังไงก็ฝากรายการนี้ไว้อีกหนึ่งรายการนะครับ
ครับผม
เอ่อเข้ามาฟังเข้ามารับชมก็ดีใจแล้วครับผมอ่า
อ่า
พวกเราแค่ต้องการจะทำอะไรให้มันหลากหลายแล้วก็นำเสนอทุกๆคนนะครับผม
ครับผม ชื่อรายการเลยนะ
เล่าหลอนฮะ
ไม่ว่า
นะ อันนี้สลับกันนะอันนี้สลับกัน
อ่าสลับกัน
อ่าเราจะพยายาม เอาเรื่องที่เป็นประสบการณ์เนี่ย
ครับ
ลงทุกวันพุธนะครับ
ครับผม
อ่าถ้าเป็นไปได้นะครับ
ครับ
อ่าแต่ถ้าพุธไหนไม่ได้ลงก็จะเป็นลงรายการอื่นหรือว่าอะไรต่อไปถ้าติดงานอะไรก็อาจจะ
ครับ
มีเลทบ้างนะครับแต่เราจะพยายามให้อยู่ในวันพุธแล้วกันเนาะรายการนี้
ได้จะได้จะได้เป็นแบบเนาะมีเป็น pattern เนาะ
ใช่ครับผม
ว่าวันไหนวันไหนรายการอะไรอย่างนี้ครับ
ใช่ยังไงฝากติดตามด้วยนะครับผม
ครับผม
อ่าวันไงวันนี้ก็
ครับ
อ่าสนุกสนานกันพอสังเขปนะ
พอสังเกตพอสังเกตครับผมก็อย่าไปโกรธไปเกลียดอะไรน้องมะลิมันนะฮะมันมันไม่รู้ฮะ
แต่เรื่องนี้ผมว่าดีนะมัน
ครับ
มันทำให้เรารู้สึก feel แรกเป็นอีกแบบ
อ่า
feel จบเหมือน happy ending เลยอันเนี้ย
ครับผม
อ่าสนุกดีครับสนุกดี
ครับครับ
อ่า
<chuckles>
รอบหน้าก็มาเจอกันใหม่นะครับ
ครับผม
ในเล่าหลอน
ไม่ว่า <laughs>
<laughs> ตามมาดูกันนะ